สวัสดีครับผมณัฐพงษ์มันทองครับพบกันเช่นเคยครับเกษตรพิทักษ์โลกแต่ตอนนี้เป็น 4T EP 1 ตอนพิเศษครับเราจะมาพูดถึงนวัตกรรมสินค้าที่มีชื่อว่า 4T นะครับที่จะช่วยเหลือเกษตรกรให้ผ่านวิกฤตต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นผลผลิตที่ตกต่ำปัญหาภัยแล้งปัญหาศัตรูพืชและโรคพืชต่างๆนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเกษตรกรของเรานี่ก็มีความทุกข์ยากลำบากครับแล้ว 4T เรามีส่วนช่วยได้อย่างไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยเราต้องมาดูอะไรครับดูส่วนประกอบที่สำคัญของ 4T นะครับซึ่ง 4T มีส่วนประกอบนะครับที่สุดยอดมากเลยถึง 4 อย่างนะครับอย่างที่ 1 เลยนะครับกรดฮิวมิก กรดฮิวมิกคืออะไรครับกรดฮิวมิกคือแหล่งรวมสารอาหารที่พืชต้องการครับ นะครับมีตั้งแต่ฟอสเฟตโพแทสเซียมนะครับแคลเซียมซิงค์สังกะสีเหล็กทองแดงโมเนียมโบรอนซิลิคอนนะครับรวมแล้ว10 กว่าชนิดแต่คราวนี้แล้วทำไม 4T เอาไปใช้แล้วพืชถึงเขียวได้นะครับปริมาณไนโตรเจนอาจจะไม่ได้เยอะนะครับแต่เวลาเราทำการฉีดพ่นทางใบนะครับพืชก็จะสามารถดึงไนโตรเจนจากอากาศนะครับทำให้เขาสามารถกระตุ้นการเจริญเติบโตได้และยังเพิ่มความเขียวได้อย่างสมบูรณ์เลยไม่แพ้การใส่ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนปริมาณมากนะครับอันนี้คือส่วนประกอบตัวที่1ก็คือกรดฮิวมิก มาดูตัวที่2ครับกรดซิตริก กรดซิตริกนะครับกรดซิตริกทำหน้าที่ช่วยอะไรครับช่วยทำให้พืชดูดซึมทางใบได้มากขึ้นครับ กรดซิตริกช่วยสลายไขใบพืชครับเวลาเราทำการฉีดพ่นไปตัวซิตริกเนี่ยแหละนะครับจะช่วยเปิดไขใบพืชทำให้เพิ่มการดูดซึมทางใบได้มากขึ้นเลยครับ มาดูตัวต่อไปครับตัวที่3กรดฟิโนลิกตัวฟิโนลิกครับทำหน้าที่ช่วยส่งเสริมกระบวนการเจริญเติบโตของพืชครับให้พืชเจริญเติบโตขึ้นนะครับแล้วยังส่งเสริมให้พืชเจริญเติบโตแบบสุดสายพันธุ์นะครับไม่ให้พืชเขาเรียกว่าเกิดการด้อยพันธุกรรมนะครับทำให้เขาใหญ่ยาวได้อย่างเต็มที่เลยนะครับอันนี้คือหน้าที่ของกรดฟิโนลิกนะครับ ตัวที่4ครับ กรดอะมิโน ของเราเป็นอะมิโนที่มีหน่วยย่อยเล็กมากครับเป็นอะมิโนคีเลตครับพืชสามารถนำไปใช้ในการสร้างโปรตีนนะครับสังเคราะห์ฮอร์โมนต่างๆนะครับแบบสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะทำให้พืชของเราเนี่ยมีองค์ประกอบที่ครบนะครับจาก 4T ของเรานะครับที่บอกว่าครบจบที่ซองเดียวจริงๆครับมีอะไรบ้างครับทบทวนครับกรดฮิวมิก เป็นแหล่งรวมอาหารพืช เรามีตัวช่วยดูดซึมทางใบ เรามีตัวช่วยส่งเสริมกระบวนการเจริญโตเรามีตัวส่งเสริมโปรตีนพืชนะครับมีทั้งอาหารมีทั้งโปรตีนมีทั้งส่งเสริมการดูดซึมและส่งเสริมกระบวนการการเจริญโตครบถ้วนครับนะครับ 4T เราจบครบที่ซองเดียวจริงๆโอเคครับ เอาละครับ ทุกท่านก็ได้รู้ส่วนประกอบของ 4T ทั้ง 4 ส่วนไปเรียบร้อยแล้วครับ 4T ของเรานะครับ 1 กล่องมี 10 ซองนะครับ ซึ่งเราจะมาพูดกันในส่วนของ 4T EP 2 นะครับ ทั้งวิธีการใช้นะครับ ประโยชน์ของการใช้ แล้วก็สามารถใช้ร่วมกับอะไรได้บ้างอย่างไรนะครับ แล้วพบกันกับ 4T EP 2 วันนี้ 4T EP 1 นะครับ ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ